สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน เจอกันวันนี้วันที่สามของสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆยังเรียนอยู่หน่วยที่ ยี่สิบเจ็ด การติดต่อสื่อสารนะคะ วันนี้เด็กๆจะเรียนหัวข้อเรื่อง จดหมายสื่อรักนะคะ จดหมายคืออะไรเด็กๆรู้ไหมคะ จดหมายคือ การสื่อสารชนิดหนึ่งนะคะ โดยการเขียนจดหมาย ถึงกันนะคะ สมมติว่าเด็กๆคิดถึง คุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย แล้วก็คิดถึงเพื่อนๆที่อยู่ห่างไกลจากเรานะคะ หรือ อยู่คนละ หมู่บ้าน คนละตำบล อำเภอ จังหวัดนะคะ เมื่อก่อนเราไม่มีโทรศัพท์ใช้นะคะ เราจึงใช้วิธีการเขียนจดหมายถึงกันนะคะ เด็กๆไปดู อุปกรณ์ในการเขียนจดหมาย อุปกรณ์ในการเขียนจดหมายนะคะ มีกระดาษ ปากกา เด็กๆเขียนข้อความลงบนกระดาษเสร็จแล้ว พับใส่ซองจดหมาย จ่าหน้าซองถึงผู้รับให้ชัดเจน ติดสแตมป์ด้วย สแตมป์จะขึ้นอยู่กับระยะทางนะคะว่ามากน้อยแค่ไหน และเด็กๆนำไปหย่อนที่ตู้ไปรษณีย์ ตู้สีแดงนะคะ หรือเด็กๆจะนำไปส่งที่ไปรษณีย์ก็ได้นะคะ ถ้าบ้านเด็กๆอยู่ใกล้กับไปรษณีย์ เจ้าหน้าที่ก็จะมา เปิดเอาจดหมายที่เด็กๆส่ง แล้วไปคัดแยกแต่ละตำบลอำเภอหมู่บ้าน จะมีบุรุษไปรษณีย์ ไปส่งให้ผู้รับถึงบ้านเลยนะคะ เด็กๆก็ได้รู้จัก ขั้นตอนและวิธีการนำส่งจดหมายสื่อรักแล้วนะคะ ทีนี้คุณครูก็มีการบ้านให้เด็กๆทำนะคะ คุณครูแจกชุดเสริมทักษะเล่มที่สอง หน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ด และชุดบันทึกร่องรอย เล่มที่สี่ หน้าที่สี่สิบห้านะคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ